ช่องวิถีบ้านๆ หย่ายกบอีกแล้ว ส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า วันนี้อยากกิน มาดูครับ มะละกอ แครอทหั่นไว้แล้วนะครับ มะนาว กระเทียม พริกแห้ง มะเขือ มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว อีปู รู้จักอีปูบ่ อีปูนะ บ่แม่นอีปูนาเด้นี่ ส้มมะขาม ผงนัว น้ำปลาร้า ยี่ห้ออะไรไม่รู้ น้ำปลานะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกัน กระเทียมใส่เลย พริกใส่เลย โขลกพอแหลกๆ นะครับ ถั่วฝักยาวใส่เลย น้ำปลาร้าใส่เลย ส้มมะขามหน่อยหนึ่ง เขือเทศใส่เลย มะเขือใส่เลย เหยาะให้เข้ากัน ปู โอ้ย โอ้ย ปูดิ้น ปูใส่เลยนะครับ ใส่เลย สองตัว ใส่เลย น้ำเชื่อมนิดหน่อย มะนาว กลิ่นหอมลืม มะละกอ หรือว่าบักหุ่ง ใส่โลด ชิมเบิ่ง เค็ม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ส้มตำปูปลาร้า ฝีมือหย่ายกบ พอไปวัดไปวาได้ครับ ฝากกดแล ฝากกดแล <laughs> ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ช่องวิถีบ้านๆ หย่ายกบด้วยนะครับ วันนี้ส้มตำ เดี๋ยวเรามีซกเล็กด้วย มีข้าวเหนียวด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ